ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ต้มก็ต้มโลด ต้มก็ต้มโลดพะนะ พระมาเลยบ่ ไปไส อ๋อ ชิโล มาแล้ว สี่องค์แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ สี่องค์
แม่นนะมา แม่นบ่รู้ว่าห้าองค์
สี่องค์
เออ แต่เก้าสาม ลางเทื่อก็สี่ ข้อยเว้าอยู่เด้
มักนาวอันบ่มีบ่ ช่องดูบักนาวบักเตื่อย โอ้ บักม่วงบักเตื่อยคือด้วยหน่วยดกแท้วะ อ่ะ นาวไม่มี มีอยู่แต่ว่ามันก็เป็นน้ำอยู่ โอ้ เอ้ย เอาเมียอยู่ไสวะ เตือเตเสะ ขอบักนาวสองลูก จักแล้ว มันหน่วยน้อย ค่อยปิดเบิ่ง เออ จักมันตึง มันรู้จัก มันน้อย บักม่วงเพลอเดะอันนี้ คือหน่วยปอมๆ ดูหน้าแต่ถักพลอยเด้อ เคยเห็นอยู่บ่ว่าเขาถักพลอยแบบใด บ่เคยเห็นแล้วเนาะ นาแต่เนาะ ฮะ เออ เอฟซีนะเคยเห็นอยู่บ่ พลอยไม่พลอยที่เขาถักเนี่ย นี่ เคยเห็นบ้างไหม โอ้ ไอ้ลุง
ไม่เคยเห็นขึ้นมาดูเด้อ
<laughs>
ถักให้ดู
ลุงแต่บอกว่า ไม่เคยเห็นขึ้นมาดูเด้อ
ทำให้ดู
เออ นี่ไง นาแต่คนนะดูอย่านางเพื่อนนี่นะ ฮะ อย่านางเพื่อน
เอารูด โอ้ เอาถั่วมาขายอีหลีเนาะ เดี๋ยวให้ปลูกไว้ ให้ปลูกไว้บ่เอามาขายเหรอ ว่าปลูกไว้เพิ่นบ่เอามาขาย
ตาบัวมาค่อยในหมู่ควร
เอาไว้จะหายยังได้ขาย
แม่น
เอามาให้ประลองแน่ถั่วด้าน มาให้ประลองแน่ มาทีแล้วมา
ก็มันคือไม่ใช่ถุงถูกได้อยู่
ถั่วค่ะนี่ กำ 10 บาท ปลูกเอง พอปานอัน เก็บมันนั่นของบักเตื้อก็ซ้ำมาใส่ตำบักถั่วได้มื้อนี้ล่ะ 7 นาที เดี๋ยวขอเด้อ ยังบ่ทันจ่ายเงินอันนาแต่อยู่ 40 บาท ถุงละ 10 สี่ถุงก็ 10 บาทเนาะนาแต่เนาะ ขนมละ
เออ ถุง 10 บาท
ส่งน้ำแข็งมันอยู่บ้านใดวะ
หนองแคน
ฮะ บ้านหนองแคนนี่บ่ หนองแคนพ่ออีแพมนี่บ่ โอ้ อยู่ใกล้ๆ นี่ อยู่ร้านเลยดินี่ หน้าบ้านเจ้าน่ะบ่ ขายของบ่ บ้านห้วยแคนนะบ่
ผมอยู่หนองแคน
หนองแคนนี่
ครับ หนองแคนกะเหลือง
ตื่นตีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ตี 2
เออ
ที่แลนเข้าไปเอารถ เขาเอารถอยู่โรงงานอยู่มุกแล้วก็ออกมาแล้ว
ป้าแล่นไป คือบ่เอาอันรถจอดอยู่เฮือนนะ
จอดอยู่ไหน
เฮือน
บ่ได้ เพราะต้องรอน้ำแข็งเขาขึ้นให้นะ เขาขึ้นให้มันเป็นคิวนะครับ
นี่ค่ะพลอยที่เขาถัก แล้วก็บางคนเขาก็ส่งโรงงาน บางคน อันนี้ถักเองใส่เองหนาดีนะเนี่ย นี่ เห็นไหม หนามากเลยค่ะ นี่ หนามากเลย ไม้กวาด ถักเองมันก็ ความคงทนนี่อย่าพูดเลย ดีกว่าอยู่ในห้างเนี่ย อันนี้ เนี่ย ห้างนะบางทีนะยายซื้อมาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ ดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ